สวัสดีครับผมอยู่กับผมดุชพูนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำตัวละครที่ปั้นแล้วได้ใช้ยาวๆแน่นอนครับผมก็คือไม่เสียใจที่ปั้นมานั่นแหละ อันนี้จะไม่นับรวมตัวละครที่ เป็นตัวละครเฉพาะทางนะครับผมโดยวันนี้ผมจะมาแนะนำแค่ประมาณ6ตัวละครหลักๆก็คือนี่แหละตัวละครที่ผมเอามาโชว์ตรงนี้แต่ว่าอันที่จริงเนี่ยมันก็ยังมีตัวละครอื่นๆอีกนะครับผมแต่ว่าจะไม่ได้พูดในคลิปนี้แล้วกันเนาะอันนี้เอาเป็นแบบ6ตัวละครแนะนำแล้วกันนะครับสำหรับผู้เล่นที่เพิ่งกลับมาหรือว่าเป็นผู้เล่นใหม่ที่แบบอยากจะสร้างแนวทางไว้ว่าแบบเอ๊ะผมจะตั้งเป้าหมายทำตัวนี้ตัวนี้อะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งก็ผมจะมาแนะนำ6ตัวละครนี้นะครับอันนี้ยังขอเน้นย้ำอีกหนึ่งทีว่าจะไม่นับรวมตัวละครที่ใช้เฉพาะทางอย่างเช่นตัวละครสำหรับทีมฟาร์ม damage หรือว่าตัวละครเฉพาะด่านบางด่านอะไรแบบนี้นะครับผมอันนี้จะเป็นตัวละครที่เอาไปใช้ได้แบบหลากหลายคอนเทนต์แล้วก็ได้หยิบมาใช้บ่อยๆจากสถิติการใช้งานของผมนะครับผมโอเคตัวแรกนะครับก็คือตัวละคร meta tier 1ปัจจุบันนะครับผมไซตามะนั่นเองนะครับกลายเป็นตัวละครที่เกินกว่าคำว่า meta ไปแล้วเป็นตัวละคร tier ไซตามะไปเลยนะครับผมถ้าปั้นมาแล้วไม่เสียดายแน่นอนครับได้ใช้ยาวๆจนกว่าอนาคตเนี่ยมันจะมีตัวละครที่เก่งกว่าไซตามะออกมานะผมแล้วแน่นอนว่าผมว่ายากครับผม หรือว่าอนาคตเขา nerf skill nerf อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบโดนปรับแต่ว่าณปัจจุบันอะตัวของไซตามะเนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งเก่งแบบเก่งมากๆเลยครับผมด้วยความที่มันมี passive ตัวของซีเรียสที่จะทำ damage ตลอดทุกๆ10วิใช่ไหมแล้วมันทำทะลุหมดยกเว้น metal นะ แล้วก็มันแรงด้วยเพราะมันสเกลตามพลังโจมตีนะครับผมแล้วก็ยังมี passive ติดตัวเป็น Destroyer ที่จะทำ damage มากขึ้นใส่ศัตรูที่มีเลือดเยอะหรือว่าเลือดเต็มนั่นแหละแล้วก็ทำ damage มากขึ้นใส่ศัตรูที่มีเลือดน้อยก็คือเลือดมันลดลงจากเลือดเดิมอะแล้วก็มี super power ที่โอกาส 50% ทำคูณ3 damage อีกมันเลยกลายเป็นตัวละครที่แรงมากๆและไม่พอครับผมมันตี full AOE ด้วยครับในขั้นสุดท้ายนะครับผมเนี่ยตี full AOE และ damage มหาศาลมากและไม่พอยังมี skill กดที่เป็น skill nuke แบบอหังการรามกรมากครับผมด้วยความที่ skill Serious Punch จะทำ damage คูณ10 ของ total damage นะครับผมใส่ศัตรูทุกตัวนะครับใช้ได้1ครั้งแล้วก็ยังมีอีกหนึ่ง skill ก็คือ Serious Squid Gun นะครับผมที่จะทำ damage ใส่ศัตรูทุกตัวตาม total damage นะครับผมวิธีการ combo skill ของไซตามะก็คือกด skill ล่างก่อนนะครับเพราะว่า มันจะเอา total damage คูณ10 ใช่ไหมมันก็จะเป็นการปั๊ม total damage ไปเรื่อยๆแล้วก็กดด้วย skill รองอันแรกต่อนะผมที่จะทำเอาตัวของ total damage ทั้งหมดทำไปนั่นเองนะครับแล้วบอกเลยว่ามัน nuke แบบแรงแบบมหาศาลนะผมถ้าสมมติว่าแต่ damage มันแรงแล้วใช่ไหมแล้วมันเก็บ stack damage อะหรือว่าแบบทำ damage ไปได้1ทีอย่างเงี้ยเอาคูณ10ไปกลายเป็นทำ damage 10ทีใส่ทุกตัวใน map แล้วก็ยังมี ทำ damage 10ทีไปแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ว่า damage มันอยู่เท่าเดิมนะผมเพราะว่า damage 10ทีที่มันทำไปอ่ะมันจะเอามา stack รวมกันเป็น total damage อีก1รอบแล้วก็กด skill ที่2ต่อที่เอาตัวของ total damage ทั้งหมดทำใส่ศัตรูอีกรอบหนึ่งเนี่ยโอ้โหกลายเป็นเทพเจ้าแห่งการ nuke เลยสมกับเป็น One Punch Man จริงๆครับผมเพราะฉะนั้นปั้นมาแล้วไม่เสียดายนะครับเสียดายอย่างเดียวคือไม่มี cosmetic นะครับผม โอเคนะครับผม ต่อไปนะครับ ตัวที่2ครับผม ป้าอุโนฮานะ อุโนฮานะเนี่ยเป็นตัวละครที่กึ่งๆทางเลือกนะครับผม ที่จริงแบบจะรีบปั้นก็ได้ไม่รีบปั้นก็ได้ แต่ผมแนะนำว่าปั้นมาแล้วก็คือไม่เสียดายนะครับ เพราะเป็นตัวละครที่ทำ damage ได้ แล้วก็ทำทะลุหมดเลยไม่ว่าจะเป็น metal เขาเรียกว่าอะไร metal fire element ทุกอย่างนะผมแต่ไม่พอยังเพิ่มเลือดบ้านได้ด้วยนะครับ แล้วยังทำ damage มากขึ้นตามศัตรูที่ติดสถานะอะไรไม่รู้สักอย่างผมจำไม่ได้นะผม อันเนี้ยmelting นี่แหละครับผม มันแรงมากๆนะครับ แล้วไม่พอมี passive ติดตัวเป็น Hermolet อีกนะครับผมที่จะติดเลือดไหลแล้วก็ติด Hermo นะครับผม เอาไปละลายบอสได้ค่อนข้างที่จะเก่งมากๆนะครับสำหรับป้าอุโนฮานะใช้ได้หลากหลายเหตุการณ์เลยผมไม่ว่าจะเป็นลงหอหรือว่าด่านทั่วๆไปนะครับผม ต่อไปนะครับ ตัวของโอนิ โอนิมันชื่ออะไรนะชื่อเต็มนะโอนิ Princess หรือว่ายามาโตะจากวันพีซนะครับ เป็นตัวละครต้นเกมที่ผมมองว่าปัจจุบันเนี่ยก็คือได้ใช้งานหลากหลายเลยสำหรับผมนะ แต่ถ้าใครที่ขี้เกียจปั้นยามาโตะหรือว่าสุ่มหาไม่ได้เนี่ยใช้เป็นตัวของยูคิก็ได้นะครับผมก็คือตัวนี้ นะครับผม Star Sorceress นะครับผม แต่ว่าที่ผมแนะนำเป็นยามาโตะเนี่ยเพราะว่าตัวของยามาโตะเนี่ยมันตีทะลุทุกอย่างครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของ metal element หรือว่ามอนที่ติด resist นะครับและยังไม่พอมี passive เป็น Rising Vortex ด้วยที่เป็น passive สุดโกงของ map นี้นะครับผม ผมเลยแนะนำว่าให้ตัวยามาโตะเป็นตัวละครต้นเกมที่ควรปั้น ถ้าสมมติว่าเราสุ่มหามาได้หรือว่าแบบกำลังวางแผนมีจิ๊กซอว์เยอะๆเนี่ยก็ควรสุ่มหาไว้ผมเพราะว่าทำมาแล้วคือได้ใช้ยาวๆแน่ก็จากสถิติของผมปัจจุบันเนี่ยหอคอยผมใช้ยามาโตะเป็นตัวต้นเกมตลอดเลยหรือว่าด่านไหนๆที่แบบผมไม่รู้จะเอาตัวอะไรมาต้นเกมดีผมก็ใช้ยามาโตะนี่แหละเพราะว่ามันตีไฮบริดตีไฮบริดแล้วก็ตีทะลุทุกอย่างด้วยเอามาต้นเกมได้แบบสบายๆเลยนะครับผมแล้วพอเริ่มมาปุ๊บวางตัวอัปเกรด3ขั้นแรกมันตีเป็นอันนี้ครับผมตีเป็น full AOE ฮะเห็นไหม Rising Vortex Full AOE จนถึงอัปเกรด3เลยครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของยามาโตะเนาะต่อไปครับผมตัวที่ 4 ตัว Nice นะครับผม ตัว Nice เนี่ยที่จริงก่อนหน้านี้ผมนิยมใช้มากก่อนที่ตัวของยามาโตะกับป้าโอโนฮานะจะได้ buff มาจะได้รับการร่างอีโวมานะผมก็ใช้ Nice นี่แหละเป็นหลักเลยก็คือ ตัวละครที่มี passive เรียกว่าอะไร Leader Skill ค่อนข้างที่จะเก่งครับผมเพราะว่ามันจะเป็น Leader Skill ที่ buff ให้กับ category ฮีโร่ทุกตัวบวกแรงโจมตี 120% แล้วก็ลดค่าอัพอีก 10%ซึ่ง ในปัจจุบันเนี่ยตัวละครเก่งๆเนี่ยค่อนข้างไปทางฮีโร่หมดเลยครับผมอย่างในตัวเนี้ยเห็นไหมผมในทีมที่ผมใช้อยู่ตัวเนี้ย ฮีโร่ก็คือ ไอตัวนี้ก็ใช่นี่ก็ใช่ตัวเองก็ใช่ยามาโตะก็ใช่ป้าอุโนเป็นฮีโร่หรือเปล่าวะผมไปดูแป๊บนึงนะ ซาตามะก็ใช่นะผม อุโนฮานะเป็นฮีโร่ไหมไม่ผมป้าอุโนฮานะก็เป็นฮีโร่เห็นไหมฮะ คือตัวละครเก่งๆในปัจจุบันนะมันแทบจะเป็นฮีโร่หมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถแค่ craft ไหนก็ได้ถ้าเกิดว่าใครที่แบบไม่อยากปั้นแบบ craft คูณ10อัพเกรดนะก็แค่ craft มาเป็น leader ก็ได้ครับผมก็คือแบบติด tag ฮีโร่แทบจะทุกตัวในทีมเลยไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่เป็นตัวเงินก็เป็นฮีโร่เหมือนกันนะครับผมอย่างเช่นตัวของลุงราเมงก็เป็นฮีโร่นะครับราเมงกายเนี่ยผมฮีโร่ น้องตู้น้ำก็เป็นฮีโร่เหมือนกันนะครับ Vending Machine Vending Machine ก็เป็นฮีโร่นะผมเห็นไหม ตัวของ Leader ก็เป็นฮีโร่เหมือนกันนะครับเอโนโคจิเนี่ยเห็นไหมผมเป็นฮีโร่คือตัวละครแบบในเก่งๆ meta ปัจจุบันมันแทบจะเป็นฮีโร่หมดเลยเลยทำให้แบบตัวของ Leader Skill ของตัว Nice เนี่ยมันใช้ได้ใช้งานแบบคุ้มมากๆ แล้วตัวละครมันเองก็เก่งด้วยถ้าเราอัพถึง 10 พอวางไปปุ๊บเป็น heal ตีได้ทุกอย่างยกเว้น Element กับ Metal นะแล้วก็มี damage ที่แรง 200 กว่า M เลยครับผมถ้าเกิดเราได้รับ buff มันเต็มที่อ่ะก็คือแบบละลายบอสได้ไวเหมือนกันเลยนะครับผมฉะนั้นอัพมาแค่ข้างเดียวก็ได้เอามาเป็น lead นะครับผมแล้วก็คุ้มมากๆนะครับผมต่อไปตัวของอูมูนะครับผมตัวละคร buff ยอดนิยมสำหรับผมในปัจจุบันเลยนะครับสำหรับตัวของอูมู เป็นตัวละครที่ จะทำยากนิดนึงครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่เพราะว่าร่างแรกจะมาร่างนี้มันใช้ได้อยู่ตั้ง5ทีมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมแต่ว่าทำมาแล้วคุ้มไหมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับเอามาแล้วก็อัปเกรดแค่ขั้น 4 ก็ยังได้เลยผมเพราะว่าตัวของ Power of Earth เนี่ยมันจะ buff คูณ 4 ให้กับ unit ใน rank นะครับผม random นะ2ตัว ซึ่งคูณ4เนี่ยมันเยอะแบบเยอะมากๆนะครับแล้วเราจะนิยมใช้กับ ตัวละครที่แบบประเภทที่ว่าเราจะเล่นทีมแบบตัวรับ damage ไม่แค่1ตัวผมเราก็จะใช้เป็นตัวของอูมุคู่กับ damage ตัวนั้น เพื่อที่จะให้ passive ตัวนี้มันไม่ใช่ passive สีขออภัยผมเพื่อให้ skill กดตัวนี้เนี่ยมันลงหัวตัว damage ของเรากับตัวอูมุเนาะซึ่งมันจะแรงมากๆแล้วผมแล้วก็มี passive สุดโกงอย่าง White Flame ด้วยที่จะ buff damage ไฟนะครับผม damage เผานั่นแหละมันเรียกว่า flame อ่ะเพราะฉะนั้นผมขอเรียกว่าเป็น damage ไฟแล้วกันนะให้กับ unit ของเรานะครับผม 25%แล้วก็สามารถทะลุ resist ด้วยนะครับผมมันเก่งมากๆนะ แล้วยังมี Violence ด้วยที่จะแปะทำให้ศัตรูได้รับ damage แรงขึ้นอีก 50%นะครับผม ตัวละคร support กึ่ง damage ที่ค่อนข้างที่จะเก่งมากๆเลยสำหรับตัวของอูมูครับผมปั้นมาแล้วได้ใช้ยาวแน่นอนครับผมตัวนี้เพราะว่าปัจจุบันยังไม่มีตัวละครตัวไหนที่ buff คูณ4ได้นะ ถ้าไม่นับ แบบพวก buff พิเศษอ่ะก็จะมีแค่อูมูที่ buff คูณ4แต่ข้อเสียก็คือ buff ไปแค่1ตัวเพราะฉะนั้นเหมาะสำหรับทีมที่เราใช้ damage เป็นตัวเดียวนะครับผมแล้วก็ตัวสุดท้ายในคลิปนี้นะครับก็คือตัวของโกโจนะครับผมหรือว่า Unlimited Hero นะครับหรือเปล่าชื่อมัน Unlimited หรือเปล่าเอายังไง Unlimited เฉยๆนะครับผมเป็นตัวละครที่มานานแล้วแต่ก็ยังเป็นสำหรับผมก็คือยังคงเป็น meta อยู่เพราะว่าเป็นตัวละครธาตุน้ำที่ damage แรงแต่ไม่พอยังมี resist และถ้าเกิดผ่านไปแล้วอีก 150ไม่ใช่ดิขออภัยผม300วินาทีเนี่ยยังจะกลายเป็น Immortal ได้ด้วยแล้วก็มี skill หนุหยุดเวลา skill nuke ด้วยนะครับผมและเป็นตัวละครธาตุน้ำที่มันแรงผมยังหยิบไปใช้ในเวลาแบบมีคนเขาเรียกว่าอะไรให้ไปแบกด่านพวกธาตุไฟเลยผมสำหรับตัวของโกโจเพราะว่ามันใช้ง่ายนะอย่างที่ผมบอกไปว่า ผมใช้แค่โกโจใช่ไหมผมก็ใช้คู่กับตัวของอุมุไปมันก็จะเป็น damage 1กับตัวของอุมุ support 1ก็กลายเป็นตัวโกโจที่ damage แรงมากๆเอาไปลงด่านคุรุมิก็ยังดีเอาไปลงด่านเอเลนก็เอาใช้ใส่ตัวของสตาร์ดีกว่านะแล้วก็เอาไปลงด่านของโทจิก็ยังได้ใช้นะครับผมเป็นตัวละครที่ ปั้นมาแล้วใครอวยก็ยังได้ใช้นะผมถึงแม้ปัจจุบัน มันจะยังมีตัวละครที่มี ดีมากกว่าอย่างเช่นไซตามะอย่างเงี้ยแต่ว่าโกโจก็ยังได้รับความนิยมอยู่นะผมสำหรับผมนะเพราะว่าผมก็ยังหยิบมาใช้ผมจะอิงจากสถิติของผมที่แบบผมหยิบไปใช้เวลาลงด่านอะไรแบบเนี้ยนะครับผมอย่างเช่นอะ ตัวของ Event Stage นี้ผมก็ใช้ทีมขอเป็นความลับละกันนะครับผมก็ใช้ทีมแบบทีมหลักๆก็ผมจะใช้แบบที่ผมลงคลิปไปนั่นแหละก็คือ ปล่อย AFK ไปให้ผมแบบว่างๆแล้วก็พับจอไปเล่นเกมอื่นนะครับเพราะผมขี้เกียจนั่งดูมันนะครับผม Resource Mode ก็อันนี้เป็นพวกแบบพิเศษเนาะ Raid Mode อย่างเงี้ย The Rumbling ผมก็ใช้เป็นเอเลนใช่ไหม Esper ผมก็ไม่ใช่ขออภัยผม The Rumbling ผมก็ใช้เป็นไซตามะ Esper ใช้เป็นไซตามะอันนี้ไม่ได้ลงเนาะ Blue City ไม่ได้ลงโซฮอผมก็ยังใช้เป็นตัวของ ไซตามะนะผมบางทีก็ใช้โกโจไปช่วยด้วยก็มีนะแบบเบื่อเบื่อไซตามะอย่างเงี้ยถึงแม้โกโจมันจะแพ้ธาตุแต่ว่ามันตีแรงอยู่นะผมในการของโซฮอ ชนะรีเวนก็ใช้เป็นไซตามะครับผมพิวล่าเคฟเนี้ยก็ใช้เป็นโกโจอย่างเงี้ยคาตานะคาตามูระซิตี้เลยก็ใช้เป็นไซตามะนะผมสไปเดอร์เอ็มทีเลยผมก็ใช้เป็นโกโจบ้างไซตามะบ้างนะฮะฮิโรซิตี้ผมใช้เป็นตัวของไซตามะนะครับผม มารินฟอร์ดก็ไซตามะนะฮะ ส่วนตัวของไอดอลคอนเสิร์ตผมใช้เป็นตัว ไอตัวของยามาโตะอย่างเดียวเลยผมมันสบายฮะ ส่วนตัวของ Regent State อย่าง DE Clip อย่างเงี้ยผมก็ใช้เป็นไซตามะเนาะแล้วก็ตัวของ Android Future ผมก็ใช้เป็นโกโจผม Paradox Invasion ผมก็ใช้เป็นโกโจนะฮะโทบิผมก็ใช้เป็นไซตามะนะครับผมอย่างเงี้ยไม่ใช่โทบิสิขอไปผมไอตัวของไอชื่ออะไรนะ โอบิโตะก็ใช้เป็นไซตามะ แล้วก็ Dream Island ก็ใช้ไซตามะ Tomb of the Star ก็ใช้เป็นโกโจครับผมโดเรียมผมก็ใช้เป็นโกโจนะฮะคาออริเทิร์นผมก็ใช้เป็นโกโจบ้างไซตามะบ้างอยู่ที่อารมณ์ครับผมเห็นไหมผมก็ยังสลับไปใช้อยู่ระหว่างตัวละคร2ตัวระหว่างไซตามะกับโกโจก็เลยแบบ ยังมองว่าปั้นมาแล้วก็ไม่เสียหายนะผมอย่างน้อยหลักๆเลยก็คือคุรุมิเนี่ยผมใช้เป็นโกโจแน่นอนเพราะสำหรับผมรู้สึกว่ามันตีไวกว่าไซตามะนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะครับผมโอเคเนาะแต่คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไปกันละบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม ขอขอบคุณที่กดสมัครสมาชิกเข้ามานะผมทั้งสมาชิกต่อไปประจำช่องและผู้นำเหล่าสาวกไตวายนะครับขอบคุณที่อยู่สนับสนุนกันมาตลอดนะครับผม